ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
จัดดีๆนะ
ค่ะ
อืม
เจ็ดแบบนี้ได้ไหมคะ
อืมได้จ้า
เลิศมากค่ะเลิศมาก
อุ้ยสวัสดีค่ะอุ๊ยตกใจหมดเลยค่ะช่วงครัวสมายยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะดูเป็นสินค้าอะไรดีคะ
คือว่าผมเป็นคนชอบร้องเพลงมากนะครับผมอยากได้ลำโพงดีๆสักตัวไปร้องเพลงนะครับผม
อ๋อ โอ้ ได้เลยค่ะ งั้นต้องนี่เลยค่ะลำโพงบลูทูธสมายทูพกพาง่ายกระหึ่มเร้าใจ
แล้วมันมีดียังไงบ้างครับ
ก็สามารถฟังวิทยุได้พกพาสะดวกเสียงคุณภาพดี มีไมโครโฟนสาย ประหยัดพลังงาน บันทึกเสียงได้ผ่าน TF Card USB เชื่อมต่อผ่านบลูทูธมือถือคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก ฟังเพลงผ่าน USB MP3 TF Card FM AUX และหูฟังค่ะ
โอ้โห ถ้าคุณสมบัติเยอะขนาดนี้คงต้องลองดูหน่อยแล้วล่ะครับผม
โอ้ยได้เลยค่ะนี่
นี่ค่ะไมโครโฟนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เทโดแล้วโอ้ยนี่มันรีโมทครับ
ว้ายหยิบผิดค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหล check one two เอ้ยทำไมมันไม่ดังล่ะครับ
อ๋อยังไม่ได้เสียบรูแจ็คค่ะ
เอ้า โหยังไม่ได้เสียบรูแจ็คเอ๊ะแล้วมันเสียบยังไงอะครับ
อ๋อเสียบรูนี้เลยค่ะ
เฮ้ยคุณนี่ทะลึ่งหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทะลึ่งค่ะจะบอกว่าเสียบรูนี้ค่ะเนี่ย
เอ้า โอ้ยเสียบเลยนะครับ
โอ้
ปึ๊บ
ย
ฮัลโหล check one two two 8 8 8สวัสดีครับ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 สวัสดีครับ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 สวัสดีครับจ้าจ้าจ้า
ชอบชอบค่ะ
เดี๋ยวต้องลองร้องเพลงดูเลยนะครับผม
ค่ะ
เรารักกันไหม อย่าเดินไปเพื่อกีดกัน นี่คือแฟนของฉันและแฟนของเธอเขาคงไม่ยอม
โอ้ย พี่คะ
ครับ
พี่ร้องเพลงเพราะเหมือนพี่คิงก่อนบ่ายเลยอะค่ะ
อุ้ยอย่าเอาผมไปเทียบกับเขาเลยครับผมร้องเพราะไม่เท่าครึ่งของเขาละครับ
โอ้โห แล้วตกลงพี่ชอบผลิตภัณฑ์ของเราไหมคะ
อุ้ยชอบครับจัดมาเลยชุดหนึ่งครับ
อุ้ยได้เลยค่ะสมายเติมความสุขทุกครอบครัวค่ะ
ใช่เลยครับนี่เลยครับที่เขาบอกว่าแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจผลิตภัณฑ์สมาย
โอ้ ยพี่นี่รู้จริงมากๆเลยเอาไปสิอีกหนึ่งชุด หนึ่งชุดนะจ๊ะ
โอ้ย
ครับ
ทำไรวะ
เล่นโทรศัพท์
เฮ้ย
จะทักทำไมคนกำลังเครียด
โอ้ยไม่น่าเครียดนะเล่นโทรศัพท์อะจึ้ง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 
เนี่ยแหละผมกำลังเครียดอยู่เลยพี่
เฮ้ยแกเครียดเรื่องอะไรวะ
กับแม่ผมมาดิ บังเอิญไปเจอผมโพสไอ้พวกคลิป18บวกอ่ะเขาก็เลยบอกให้ผมลบเพราะมันดูไม่ดี
อ๋อ
เฮ้ยมันก็ถูกแม่เองแล้วเองทำไงวะ
โหอยากให้แม่สบายใจดิพี่ผมก็เลยล
เฮ้ยลบโพส18บวกออก
บแม่ออกจากเฟซไอ้แล้วโพสเหมือนเดิม
เฮ้ เฉียบมันต้องอย่างนี้สิว่าวัยรุ่น งั้นมาเปิดเพลงแก้เครียดกันดีกว่า เพราะเธอแฟนฉันรู้คงโดนตบบังหู